สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีเมนูซาลาเปามาเสิร์ฟนะคะ ซาลาเปา3สหาย มีไส้เผือกนะคะ ไส้มัน แล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า นุ่มๆอีกแล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะ รอบนี้ใช้แป้งซาลาเปาทำนะคะ ไม่ใช่แป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้ง ซาลาเปาคือแป้งซาลาเปาพิเศษค่ะ เนื้อก็จะขาวเนียนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็จะมีนมอุ่น 260 กรัมนะคะ ที่ อุ่นในไมโครเวฟนะคะ เปิดประมาณ 30 วินาทีเนาะ ก็อุ่น ดูเอานะคะ ว่าถ้าอุณหภูมิที่เราอยู่มันเย็นก็สัก 40 วินาทีนะคะ เอานิ้วจุ่มดูว่าเราทนได้เนี่ย ก็แสดงว่าอุ่นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 40 กรัม แล้วก็ยีสต์ 2 ช้อนชานะคะ มาผสมกันเลย น้ำตาลทราย ยีสต์นะคะ ใส่ไป แล้วก็คนนะคะ ให้ยีสต์ กับน้ำตาลทราย นมนะคะ เข้ากันเนาะ ถ้ามันเป็นก้อนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ บีบีให้มันออกหน่อยเนาะ คน แล้วก็พักไว้นะคะ สัก 5 นาทีให้มันขึ้นฟูเนาะ แล้วก็ไปดูส่วนที่ ส่วนของแห้งกันค่ะ นี่คือแป้งทำซาลาเปานะคะ ไม่ใช่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แป้งซาลาเปามันจะข้อดีก็คือว่าเนื้อซาลาเปามันจะขาวนวลนะคะ ถ้าเป็นแป้งอเนกประสงค์เนี่ยมันก็จะออกเหลืองหน่อยนะคะ แล้วก็ แป้ง ซาลาเปา 380 กรัมนะคะ แล้วก็ ผงฟู 2 ช้อนชานะคะ ยีสต์เราก็ ฟูเรียบร้อยแล้ว ใส่ แล้วก็เมื่อกี้ใส่น้ำมันพืชไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทำเหมือนขนมปังเลยค่ะ แล้วก็นวด ผสมให้เข้ากันก่อน แม่มือเดียวเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อเอาน้องไปเดินเล่นนะคะ ระหว่างนั้นก็คือต้องรีบทำนะคะ ก็จะได้กลับมาก็ อาบน้ำอะไรทันกินกันพอดีเนาะ ตอนเนี้ยเราผสมกันจนแบบนี้นะคะ ที่พอจะนวดได้ใช่ไหม เราก็จะใช้มือนวดไป นวดเหมือนขนมปังนะคะ นวดไปประมาณ 5 ทีนะคะ จนแป้งเนียนแล้วก็ไม่ติดมือไม่ติดภาชนะนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยมันจะติดมือหน่อยนะคะ ช่างมันนะคะ ไม่ต้องใช้ แป้งมาโรยนะคะ ก็คือนวดแบบนี้ค่ะนวดไปเรื่อยๆแฉะอย่างเงี้ยนะคะจนมันไม่ติดมือเนาะ แม่นวด5นาทีพอดีเป๊ะนะคะเราก็ ตบๆๆนะคะแล้วก็หา แอปคลุมนะคะหรือไม่ก็ฝาอะไรก็ได้ปิดนะคะแล้วก็พักทิ้งไว้40นาทีนะคะให้มันขึ้น2เท่าเนาะเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ วันนี้เรามีไส้3ไส้ในการทำซาลาเปานะคะก็มีไส้เผือกเนาะ แล้วก็ไส้ มันนะคะมันเทศนะคะแล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะหรือไส้ครีมเฉยๆก็ได้เนาะ เรามาดูวิธีการทำปั้นไส้ก่อนอย่างแรกก็ปั้นไส้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแป้งมาขึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะเราก็จะปั้นไส้กันเนาะ ทีละอัน ปั้นมันก่อนก็ได้ เก็บแรปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อไว้ปิดตอนที่ปั้นเสร็จเนาะเดี๋ยวมันจะแห้ง ใช้ช้อนในการตัก อยากได้ก้อนแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เลย ใหญ่ไปไหม ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่ ก้อนประมาณนี้แล้วกันปั้น ไม่อยากให้ซาลาเปามันใหญ่มากเนาะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างดูสิ อันนี้ มันก็ ปั้นเสร็จแล้วนะคะเราปั้นเผือกต่อเนาะ ระหว่างนี้ก็แรปอันเดิมนะคะมาปิดก่อน ปิดเอาไว้ กันลมมันจะได้ไม่แห้งนะคะ โอเค มาจ้ะ เผือกนะคะ มาแล้วตัวเล็ก เก็บแรปไว้เหมือนเดิมนะคะ <laughs> อะไรครับ อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขำขำขำ ถ้ามือเปียกนะมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาติด หรือคิดไปเองหรือเปล่า
เราก็ปั้น เผือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคราวนี้ก็ มาทำในส่วนของแป้งเนาะ แป้งเราบวมแบบ อืดมากเลยนะคะ ไม่อยากจะบอกความจริงเลยว่า แม่หมักแป้งมาความจริงแป้งมันต้องหมักแค่ชั่วโมงเดียวใช่ปะแต่ตอนเนี้ย
มัวแต่ไปกกน้องนะคะให้นมน้องมั่งเนาะไปกินข้าวมั่งอะไรมั่ง กวนไส้อีกเนาะ ล่อไป4 ชั่วโมงนะคะ <laughs> อ่ะ ดูสภาพแป้ง4 ชั่วโมงเป็นยังไงมาดูสิ ดูแบบบวมแทบจะเต็มกระมังอะ แล้วก็ชกลมดูสิ ชกลมออกนะคะ ชกลมออกแล้วก็ เอามันออกมานะคะกลิ่นยีสต์แรงมากอยากจะบอกว่ากลิ่น อยากรู้ว่าถ้ามันอยู่ถึงเช้านี่จะเป็นยังไง กลิ่นเหมือนหมักเหล้าอ่ะ แล้วเวลาไป มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เหมือนหมักเหล้าเลยอ่ะยังไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ กลิ่นรสชาติอะไรยังไงไหมอ่ะ โอ้โหกลิ่นสุดยอดมาก เหมือนเบียร์ทำไมกลิ่นเหมือนเบียร์อย่างนี้ <laughs> มันหมักนานไปหน่อยเนาะอ่ะ ไม่ทันแล้วอ่ะเก็บแรปอันนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมา พับแป้งนะคะพับไปพับมาเนาะ แบ่งแป้งนะคะดูสิ มีความแบบ ติดนิดหน่อย <laughs> พับพับพับเราจะแบ่งแป้งนะคะ แบ่งกี่ลูกดี ดูซิว่าจะแบ่ง ใจนะอยากจะแบ่งสัก40 อันนะคะ จะแบ่งสัก40 อัน จะได้หรือเปล่าก็จะเป็น ซาลาเปาจิ๋วนะคะ ต้องอันนี้20ใช่ไหม จะได้ไหม มาดูกัน นี่10อ่ะ นี่10นี่10ได้ไหม50 อันจะได้ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะอย่าโลภมาก40 อันให้ได้ก่อนนะคะ โอเค มา แต่แม่แบ่งแป้งก่อนนะคะ ดูไปด้วยกัน จะได้สักเท่าไหร่เนาะนี่5อันนี้5ได้ไหม <laughs> มันก็จะ เล็กไปอะเนาะอ่ะ นี่4จะได้อันละ8มากกว่า ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ ลอง มาตัดหน่อย ว่าเดี๋ยวมัน จะเล็กไปไหม อ่ะลองก่อนนะแม่ลองก่อน อ่ะโอเคได้10ไหม เล็กมั่งใหญ่มั่งช่างมัน ถ้านั้นก็ชั่งน้ำหนักเอานะคะเนี่ย2 4 6 7 8 9อ้าวก็9อยู่ดี2 4 5 6 7 8 9 5 9นะคะ ดูสิเอาให้ได้10พยายามเอาให้ได้10อ่ะ สู้ <laughs> จะสู้กับเธอนะคะ ฉันจะทำให้ได้นะคะ อันไหนยังไม่ตัดไปเนาะ โอเค10 <laughs> เอาจนได้เนาะอ่ะ เหมือนเดิมเลยเก็บก่อน เดี๋ยวจะเอาแรปปิดอันนี้ก่อนนะคะ ปิดก่อน เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวกว่าจะถึงคิวนางนะคะ แห้งหมดเนาะอ่ะโอเค เก็บแป้ง รีบนะไม่ต้องรีบนะเพราะว่าเพิ่งไปกกน้องหลับเมื่อกี้นะคะแต่กลัวเดี๋ยว อยู่ดีๆตื่นอีกเนาะเพราะกว่าเราจะปั้นเสร็จกว่าเราจะนึ่งอีกเนาะ แม่รีบตลอดเวลานะคะ ไม่มีเวลาไหนที่ไม่เคยรีบ ดูสิ มันจะ ได้หรือเปล่าอันนี้มาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวก็รู้ตอนคลึงแป้งเนาะ อ่ะโอเคนะคะปั้นเรียบร้อยแล้วเนาะว่าที่คลึงก็เป็นหินอ่อนนะคะแล้วท็อปก็เป็นหินอ่อนก็กลัวมันจะกระแทกกัน เกิด ร้าวขึ้นนะคะอ่ะ อย่างแรกก็มา นี่นะคะกดนะคะ กดไปแบนๆเอามีดออกก่อน จริงๆอะใช้อันเล็กดีกว่าเนาะ คลึงนะคะ คลึงจากข้างในออกมาข้างนอกอย่างนี้นะคะให้ตรงกลางมัน เรียกว่าอะไรให้ตรงกลางมัน เหลือความหนาเนาะอันนี้หลบ หลบหลบไปหน่อย มันลำบาก ใช้ลำบากมากเพราะมันใหญ่นะคะยังไงก็หาซื้ออันเล็กติดไว้ด้วยเนาะ นะคลึงจากข้างในออกนี้ มันหนักเห็นไหมพอมันหนักมากอ่ะมันจะแบบแบจนแบบป้าน เห็นไหม แล้วก็ดังมาก <laughs> พอดีน้องตื่นพอดี เห็นไหม คลึงจากข้างในออกข้างนอกนะคะ มันหนักไปอ่ะสงสัยจะไม่ได้ใช้ดีนะคะอันนี้ของแม่สามีนะคะ เขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยเอามาให้ เห็นไหม เหลือตรงกลางไว้ให้มันมีความหนา มันจะนูนกว่าเห็นไหม จะหยิบขึ้นมาได้ไหม อย่าบางมาก บางมากเดี๋ยวมันขาดเนาะ เอาไส้อะไรมาก็ได้สักอันหนึ่ง จะหุ้มได้ไหม เราจะหุ้มได้ไหม ก็ดึงไปด้วย จับจีบบอกก่อนเลยนะคะ ออกตัวก่อนเลยว่าจับจีบไม่เป็นเนาะ ทำเป็นอย่างเดียวนะ <laughs> เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าอันนี้ดันใช่ไหม อันนี้ก็ใหญ่กว่าอีกเนาะ ไส้ แปะติดไส้ไปแล้ว กึ๊บ กึ๊บ ไส้ ไม่เคยได้เป็นดีนะคะเป็นกลมๆนี้แล้วกันเนาะ เห็นไหม ให้มันปิดรู มันเล็กใช่ไหมล่ะ ให้มันปิดรู นะ เราก็ทำสัญลักษณ์อะไรไว้ก็ได้ ให้มัน อันนี้มันใช่ไหม เราก็ทำให้มันเป็นเหมือนหน้าแตกเหลืองๆออกสีส้มออกมา กรีด แบบไม่ต้องขาดมาก ไม่ต้องขาดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอนึ่งไปอ่ะ มันก็จะขาดอีก นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่แค่นี้พอ เนาะ แม่ลืมอีกแล้ว แม่ลืมตัดกระดาษไขค่ะ เดี๋ยวไปตัดกระดาษไขก่อนเนาะ มาแล้วนะคะ ไปตัดมาแล้ว นี่มาวางเนาะ กะกะเอาเนาะ ไม่ได้แบบ นั่นขนาดนั้น ให้แป้งมันขาดนิดนึง แต่ยังไม่ต้องถึงไส้ เพราะว่าเดี๋ยวตอน นึ่งอ่ะ มันจะแตกไปอีกนะคะ นี่ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือไส้มันนะคะ ระหว่างนี้เราก็ ต้มน้ำ ตั้งซึ้งนะคะ แล้วก็ต้มน้ำไปให้เดือดด้วยนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เพราะว่าอันไหนเสร็จแล้วจะได้ นึ่งเลยนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราห่อเนี่ย ก็เหมือนเป็นการพักแป้งไปในตัวเนาะ จริงๆมันต้องพักแป้ง 20 นาทีนะ แต่กว่าเราจะทำเสร็จอ่ะ มันจะเกิน 20 นาทีแน่นอน เราก็ไปตั้ง ไฟตั้ง นี่เลยแล้วกัน แล้วก็มาคึงอันต่อไปเนาะ อย่าให้เสียเวลา บีไปก่อน นะ คึงออก ไม่อยากให้มันดังนะคะ เพราะเดี๋ยวมันกระทบดังแล้วมัน เหมือนตำน้ำพริกนะ อันนี้ดึกแล้วด้วยเนาะ มันดังขึ้นไปข้างบนค่ะ เดี๋ยวน้องตื่นอีก โหไวมากค่ะนี้ สิ <laughs> พื้นที่ก็แคบแคบใช่ไหม โอเค หนักมาก อยากบอกว่าหนักมาก นะคะ นี้เราก็จะเป็นไส้ เผือกนะคะ เผือก ไส้เผือกนะชัดไหมอ่ะโอเค วาง อันนี้จะลอง ดันเนาะ ไม่เคยสำเร็จอ่ะ <laughs> จะพยายามนะจ๊ะ เกี่ยวออกมา เกี่ยวออกมา แม่ไม่เคยทำแบบไอ้เนี้ยจีบเนี้ยสำเร็จเลยอ่ะ อ่ะ ต้องให้เห็นเผือกหน่อยไหมอ่ะ <laughs> ให้มันเป็นเกลียว น่าเกลียดมาก หมุนให้มันเป็นเกลียวอ่ะ ไม่รู้จะยังไงกับเธอละ โอเคอ่ะให้เป็นอย่างเงี้ยให้เป็นเกลียวๆอย่างเงี้ยอ่ะ นะคะ เป็นแบบนี้แล้วกันนะ ปุ่ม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 อย่างนี้แล้วกันนะเหมือนจะเกลียวไหม <laughs> อ่ะแล้วก็วางบนกระดาษนะคะ อันนี้คือเผือกไส้เผือกนะคะ มาดูไส้คัสตาร์ดกัน แป้งมันจะขาวนวลมากกว่าแป้งอเนกประสงค์เยอะ คือดูรู้เลยว่าแป้งมันขาวอะถ้าแป้งอเนกประสงค์มันจะแบบ มันจะเหลืองตั้งแต่แป้งอันเนี้ยตอนทำเนี่ยนะคะ ดังมาก ดังมากนะคะ ดึงหน่อย เดี๋ยวเอาช้อนตัก ครีมคัสตาร์ด แป๊บนะคะ ครีมคัสตาร์ดแม่จะขอเปิดแค่นี้แล้วกันเนาะเผื่อถ้าเหลือแม่จะได้เอาเก็บได้ ก็ตักช้อนตักนะคะ มันจะมีความเหลวใช่ไหม เนี่ย1ช้อนชานี่ก็พอแล้วแต่เนาะจะใส่เยอะใส่น้อยอันนี้ใส่เยอะมากไม่ได้เพราะว่ามัน เล็กใช่ไหมล่ะ อันนี้เราก็จะทำเป็น กลมๆธรรมดาพอแล้วกัน จะรอดไหม จะรอดไหม ดึงให้รอดก่อน <laughs> อย่าหาทำนะ แม่ไม่เคยจีบไอเนี้ยได้เลย อ่ะ ดึงแป้งขึ้นมาติดกันเอา คัสตาร์ดทะลุแล้วนะคะ แล้วก็คว่ำแบบนี้เป็นกลมๆแล้วกันเนาะ แบบนี้รีบเลยจ้ะไปกันนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนึ่งทีละ13 ลูกนะคะเดี๋ยวนึ่งก่อนเลย วางเรียงแล้วเนาะเราก็ปิดฝาแล้วก็เปิดไฟแรงนะคะนึ่ง12 นาทีเนาะมาเจอกัน10 นาทีก็สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องถึง12เนาะเพราะว่าลูกมันเล็กเนาะประมาณ10 นาที9 นาที10 นาทีดูสิ มันแตกอ่ะ ไอ้ไส้ครีมมันนะคะ มันแตกเพราะว่าแป้งมันบางอะเนาะ เราต้องใส่ให้น้อยกว่านี้ อุ้ยแป้งนุ่มมากเลยอะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็เอาอันต่อไปเข้านึ่งจนหมดนะคะ สวยงามไหมคะ <laughs> หม้อที่สอง กว่าจะได้รีวิวนะคะ น้องตื่น <laughs> น้องไม่รอรีวิว น้องหม่ำเหรอ น้องจะหม่ำเหรอโอเค โอเค อุ่นๆ ไม่ได้แม่ฉีก แม่ดึงอันนี้ให้ เอากระดาษออกก่อน โอเค <laughs> น้องอยากกินแล้ว โอเค อ่ะ หม่ำ โอ้รีวิวให้แม่เลยใช่ไหม หม่ำซาลาเปาลูก น้องก็เพิ่งตื่นนะคะ งำ โอเคไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ดูทำหน้าดิ โอเคไหม โอเค อ่ะ แม่รีวิวแล้วเนาะ แม่ไม่ทันได้รอรีวิว คนนี้ไม่เคยรอนะคะ หน้าตาจะไม่สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ แล้วอันนี้ที่ผ่านี่ก็เป็นมันเนาะ เนี่ย อันนี้มันนะคะ อันนี้เผือก อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ไส้ครีมนะคะ มาลองดูกันเลยจ้า มาเรามาดูเนื้อในกันเนาะ นี่ อันนี้ไส้มันนะคะ ที่เราผ่าเนาะ ดูสิ มันไม่ร้อนแล้วว่ะ จนมันเป็นชืดแล้วอ่ะเนาะ กว่าจะได้รีวิวอ่ะ เดี๋ยวดูเนื้อในให้นะคะ ถ้าบิตอนร้อนนะมันก็จะดีมากเลยเนาะ กรุ่นๆเห็นไหม ขนาดอย่างเงี้ยไส้เรายังแบบมีความแห้งเห็นไหมคะ เนาะ แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ รสชาติแบบดีแม่ลองชิมแล้ว นี้คือไส้มันนะคะ แป้งนุ่ม แล้วก็อันนี้เป็นไส้เผือกขาวเนาะ เนื้อเนียนขาวมากเลยดูดิ อ่ะ ไส้เผือก ดู โห ถ้ารีวิวตอนร้อนนะ สวยงามเลยแหละ นี่ เห็นไหม ไส้เผือกเรา นี่ ดูแป้ง น้องมอง น้องมอง <laughs> แล้วก็มาดูไส้ครีม เดี๋ยว อ่ะ มันไม่ซูม เอา นี่ นี่ ไส้ครีมนะคะ เห็นไหม รสชาติแบบกำลังดีค่ะ ดูน้องกินด้วย ถ้าน้องกินนี่คือการันตีแน่นอนว่า อร่อย <laughs> อร่อยสำหรับเขาเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ลองทำกันดูนะคะ
นี่ 3 วันหลังจากทำผ่านไปแล้วนะคะ เอาเข้าตู้เย็นเนาะ แล้วก็ออกมานึ่ง 3 นาทีนะคะ อุ่น 3 นาที ดูสิ มันยังนุ่มงานดีอยู่เลย เห็นไหม เดี๋ยวจะฉีกข้างในให้ดู ดูนะ อุ้ยร้อน
เอานะ มือแค่มือบิเนี่ย เห็นไหม โอ้ ร้อน งานดี เห็นไหม นุ่มแน่นอนจ้าสูตรนี้ ซาลาเปานมสดนะคะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ 3 วันเท่านั้น 40 <laughs> ลูก
ผู้กำกับการ 4 บก.ปคบ.ค่ะบอกว่าถ้ามีการขนย้ายสิ่งของที่อายัดไว้เนี่ยใครขนย้ายออกไปก็ดำเนินการทางกฎหมายกับคนนั้นได้
3 วันแล้ว
และก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะเพราะว่าของกลางที่
ก็ยังดีอยู่